มาแล้ววันจ่ายเงินบัตรคนจน สามพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เรียกได้ว่าประชาชนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันนะคะว่าเงินจะเข้าวันไหนนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงิน สามพัน บาทนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆของทางภาครัฐมาก่อน กระทรวงการคลังก็กำลังเร่งดำเนินการเพื่อโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เร็วที่สุด โดยอยากจ่ายให้ได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ขณะนี้มีกระบวนการสองส่วนที่ต้องดำเนินการคู่ขนานกัน ก็ได้แก่ หนึ่ง เสนอคณะกรรมการที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เพื่อขออนุมัติใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับประชาชน สอง ดำเนินการขอจัดสรรและเบิกจ่ายเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท แยกจ่ายสองรอบ หรือจ่ายเดือนหน้ารอบเดียว นายลวรณก็ยังกล่าวต่อนะคะว่าการจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง งวด รวมเป็นเงิน สองพัน บาท และจะจ่ายงวดที่ สาม หรือว่างวดสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกจำนวน หนึ่งพัน บาท แต่กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่า ถ้ากระบวนการต่างๆ เสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่เลื่อนการจ่ายเงินออกไปเป็นวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทน จะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าหรือไม่ เพราะรออีกเล็กน้อย ประชาชนก็จะได้รับเงิน สาม งวดในครั้งเดียว รวมเป็นเงิน สามพัน บาท อย่างไรก็ตาม หากกระบวนการเสร็จไม่ทันเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ต้องจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด สาม งวด รวม สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้กำลังเร่งให้เร็วที่สุด สมมุติถ้าเสร็จปลายเดือนนี้ ประชาชนก็จะได้รับเงิน สอง งวดแรกก็คือ งวดเดือนพฤษภาคมกับเดือนมิถุนายน จำนวน สองพัน บาท แต่ถ้าเลื่อนออกไปอีกหน่อยเป็นวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ประชาชนก็จะได้รับเงินสามงวดเลย จะเป็นประโยชน์กว่าไหม กำลังพิจารณา แต่ทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการต่างๆด้วยว่าจะเสร็จเมื่อใด นายลวรณกล่าวนะคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องล่ะคะคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะว่าจะให้จ่ายเงินในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน สองพัน บาท หรือว่าจะรอรับในเดือนกรกฎาคมจำนวน สามพัน บาทรวดเดียวเลยคะพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ